โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชม ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์แต่ละทุกท่านนะครับ วันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Maple Rush นะครับเนาะมีคำถามจากเพื่อนๆหลายๆคนถามมาว่าระบบที่มีชื่อว่าเทคโนโลยีเนี่ยทำงานอย่างไงอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดกัน ระบบเทคโนโลยีเนี่ยเป็นระบบที่จะบวก passive ตัวละครอย่างถาวรให้เรา ไม่ว่าจะเป็นสายผลิตนะครับสายเสบียง หรือว่าสายที่มันเป็นบวกพลังโจมตี พลัง ชีวิตแล้วก็พลังป้องกันแบบพื้นฐานให้ตัวละครของเราเลยเป๊ะๆนะครับแล้วก็พลังโจมตีความเร็วของเห็ดเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆ ซึ่งเราจะอัปเกรดได้โดยการใช้หินแร่หินแร่เนี่ยนะครับจะได้จากตัวของถ้ำหินแร่เราจะสามารถขุดได้จากตรงนี้เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมอ่าเราสามารถขุดไปเรื่อยๆใช้ไดนาไมต์ก็ได้ตูมนะครับในการขุดเนี่ยหรือว่าเราจะใช้ในส่วนตัวของแบบว่าพลั่วเนี่ยในการขุดไปเรื่อยๆเนี่ยแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับนะประมาณนี้เห็นไหมเราสามารถขุดได้เลือกได้ว่าเราจะเลือกขุดเลือกอะไรยังไงเนี่ยเห็นไหมอ่าเลือกขุดเปาะเปาะนะครับแล้วก็เปาะอย่างเงี้ยเห็นไหมทุกครั้งที่เราขุดเนี่ยมันจะได้แร่มาอ่าเราก็ใช้แร่ตัวเนี้ยในการที่เราจะอ่าไปอัปเกรดนะครับในส่วนตัวของแบบว่าไอตัวเทคโนโลยี และมันจะมีในส่วนตัวของเทคโนโลยีบางประเภทที่จะบวกในส่วนตัวของจำนวนหินแร่ที่ขุดได้เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครจะเล่นสายผลิตต้องเล่นตัวนี้นะครับบางอันก็จะมีความเร็วเทคโนโลยีนะครับก็คือเป็นการอัปเกรดเทคโนโลยีเนี่ยปกติจะใช้เวลาประมาณอ่าหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีใช่ไหมครับเราก็ลดระยะเวลาเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือแม่งโคตรโกงต้องอัพนะครับบอกเลยแล้วก็ตัวนี้นะครับอ่าจำนวนการออนไลน์เนี่ยไอออฟไลน์เนี่ยนะครับเนี่ยตัวเนี้ยรางวัลออนไลน์เนี่ย ก็คือตอนที่เราเล่นอยู่เฉยๆเนี่ยรางวัลตัวเนี้ยจะเพิ่มขึ้นด้วยเออดีมากๆนะครับรางวัลตัวเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยเราต้องมาดูเทคโนโลยีว่าเราจะเล่นสายไหนถ้าเป็นจีนเนี่ยเขาจะเลือกการอัพสายขวาหรือว่าสายที่มันเป็นตัวของการผลิตนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงแรกๆเลยที่จะได้ตัวของความเร็วรับเสียมเนี่ย cooldown เร็วขึ้นใช่ไหมหรือว่าตัวนี้จำนวนเสียมเนี่ยจากตอนแรกหกสิบบวกอีกสิบก็เป็นอ่าเจ็ดสิบใช่ไหมครับเนี่ยเขาจะเล่นสายนี้ก่อนแต่ถ้าเราไม่ผ่านด่านเนี่ยต้องมาอัพพวกที่มันเป็นสายบวกพลังชีวิตพลังโจมตีพลังป้องกันพื้นฐานซึ่งถ้าเราไปอัพระดับสูงๆเนี่ยเห็นไหมตอนเนี้ยนะครับอัพทีนึงเนี่ยบวกพลังชีวิตพื้นฐานนะจาก สองพันสี่ร้อย เป็น สองพันเจ็ดร้อย เวอร์มากนะครับเนี่ยอัพพลังโจมตีขึ้นทีละ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ อัพพลังป้องกันทีละ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าผมอ่ะจะเลือกอัพให้มันแบบสุดตัวนี้ก่อนเพราะว่าผมจะเลือกเล่นเป็นสายตัวของอ่าผลิตอ่าก็คืออัพตัวนี้ก็เป็นรางวัลออฟไลน์ใช่ไหมมันจะมีรางวัลออนไลน์แล้วใช่ไหมที่เราจะได้มารางวัลออนไลน์รางวัลออฟไลน์ใช่ไหมครับแล้วก็เป็นสายผลิตไปเลยจำนวนเสียเพิ่มขึ้นตัวนี้นะครับจำนวนแร่ที่ขุดได้เพิ่มขึ้นเพราะว่าถ้าเรายิ่งอัพพวกนี้เยอะขึ้นเนี่ยการขุดแร่เราก็จะได้เยอะขึ้นเยอะขึ้นผมก็เลยจะเลือกอัพเป็นประมาณนี้เห็นไหมสังเกตจากชั่วโมงสี่สิบห้าเนี่ยเป็นหนึ่งชั่วโมงอ่า สิบนาทีใช่ไหมสามารถใช้ตัวของใบลด cooldown ตัวเนี้ยในการเร่งได้ด้วยแต่ว่าผมจะกดข้ามโฆษณานะครับปุ๊บเห็นไหมอ่าประมาณนี้แล้วก็กดตัวเนี้ยปุ๊บอ่าเสร็จสิ้นแล้วใช่ไหมแล้วผมก็จะอัพอีกรอบหนึ่งนะครับเนี่ยปุ๊บปุ๊บเนี่ยนะพออัพเสร็จปุ๊บเนี่ยเราสามารถใช้ตัวเนี้ยนะครับอัพเสร็จปุ๊บผมจะไปอัพสายเสบียงต่อเพราะว่าถ้าเราอัพสายเสบียงเนี่ยในอนาคตเราจะอัพเทคโนโลยีได้เร็วกว่าแต่ว่าช่วงแรกๆเนี่ยเราจะผ่านด่านไม่ค่อยดีเพราะว่าถ้าใครจะเล่นผ่านด่านแนะนำให้มาอัพพวกพลังโจมตีพลังป้องกันพลังชีวิตพื้นฐานแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆเราจะผ่านด่านได้ดีมากๆแต่อย่างที่บอกคือเราก็จะได้ของออฟไลน์ของออนไลน์นะครับหรือว่าการขุดหินแร่เนี่ยก็จะได้จำนวนที่น้อยถ้าเราอัพเนี่ยนะครับเนี่ยถ้าเราเริ่มอัพพวกเนี้ย เราก็จะได้แบบของเนี่ยเร็วขึ้นด้วยสังเกตว่าตอนแรกไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นห้าสิบแต่ว่าผมขุดได้ทีละเจ็ดสิบเก้าเห็นไหมเพราะว่าเราเลือกที่จะแบบว่ามาไล่อัพไอ้ของที่มันเป็นแบบสายผลิตก่อนไงนะครับประมาณนี้เราเน้นขุดไปที่มันเป็นระดับลึกขึ้นไปเรื่อยๆเลยก็ได้นะ นะครับเนี่ยไอเนี้ยอาจจะไม่ต้องสนใจก็ได้บางทีมันได้เยอะนะแต่ว่าเราเน้นให้มันลึกก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเรายิ่งลึกเนี่ยอ่าเราสามารถกดออโต้ได้นะครับตอนที่เราความลึกประมาณ หนึ่งพัน เมตรหรือไม่ยิ่งลึกเนี่ยของที่มันจะได้ขึ้นมันก็ยิ่งแบบมีระดับที่สูงขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นเราอาจจะไล่ไต่ความยากเนี่ยนะครับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก่อนก็ได้เหมือนกันนะนี่ไล่ขุดไล่ขุดนะครับนี่เห็นไหมอ่าเอาพวกใบกาชาเอาพวกอะไรไปก่อนเรื่อยๆนะครับขุดปุ๊บเห็นไหม ปาบปาบปาบประมาณนี้อ่าเผื่อใครแบบว่ายังไม่เข้าใจนะครับว่าเฮ้ยไอตัวของเทคโนโลยีเนี่ยมันต้องทำยังไงถึงจะปลดล็อกหรือว่าอัพอะไรดีเนี่ยมันก็สุดแล้วแต่เพื่อนๆถ้าใครเป็นสายอ่าตัวของเน้นทรัพยากรเนี่ยก็ไปอัพฝั่งเสบียงใช่ไหมฝั่งขวามืออ่าแล้วก็เมื่อเมื่อเสียหมดเนี่ยเราสามารถกดโฆษณาเนี่ยนะครับในการดูได้แต่ว่าผมแบบมีใบกดข้ามโฆษณานะก็เลยสามารถข้ามได้เลยเห็นไหมอ่าได้ทีละสิบห้าเนี่ยเราสามารถมากดได้เลยนะครับวันหนึ่งเนี่ยกดได้สองครั้ง เห็นไหมอันนี้จากหนึ่งร้อยก็เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเห็นไหมเนี่ยเราได้เปรียบมากกว่านะครับถ้าเรามาอัพสายเสบียงนะส่วนตัวผมก็เลยแนะนำว่าอัพสายเสบียงเนี่ยไปก่อนแต่ยกเว้นคนที่อยากแบบว่าเป็นสาย ที่เป็นการต่อสู้จริงๆนะครับอันเนี้ย ส่วนตัวผมก็มองว่าเจ็ดสิบเก้าเนี่ยมันก็เยอะแต่ว่าเราไปอัพตัวที่แบบยิ่งขุดลึกยิ่งไปได้ไกลดีกว่าเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเราขุดลึกเราก็จะแบบได้ของที่มันดีขึ้นดีขึ้นนะ อ่าประมาณนี้แล้วกันนะครับเผื่อใครยังไม่เข้าใจเห็นไหมตอนแรกเนี่ยเรามีแค่นิดเดียวตอนนี้ผมมีตัวของหินแร่เนี่ยประมาณ แปดพัน เลยนะแล้วก็เมื่อเทียบกับแบบการเติมเงินน่ะนะครับถ้าเราไปดูการเติมเงินรายวันน่ะการเติมเงินรายวันน่ะไอตัวพวกแบบว่าหินแร่นะครับหินแร่ หนึ่งหมื่น เนี่ยเห็นไหมราคาสามร้อยอ่าเพราะฉะนั้นสายเสบียงอ่ะผมเลยแนะนำก่อนเลยแล้วกันเพราะว่าคนจีนเขาก็เน้นเป็นอัพเสบียงก่อนเหมือนกันนะหลักๆก็คือจะประมาณนี้แล้วกันเนาะก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ